คืนนี้ ถ้าคุณเดินในตลาดน้อยหลังเที่ยงคืน แล้วได้ยินเสียงเคาะเหล็ก ก๊อง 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 ดังมาจากโรงงานร้าง อย่าตามเสียงไป อย่าคิดว่าเป็นคนงาน อย่าคิดว่าเป็นแมว เพราะเสียงนั้นไม่ได้เคาะเหล็ก มันเคาะรายชื่อ และคืนที่ผมตามไป ผมได้ยินชื่อของตัวเองถูกเคาะอยู่ในความมืด ตลาดน้อยกลางวันคึกคัก กลิ่นกาแฟเก่า กลิ่นน้ำมันเครื่อง เสียงคนยกของ เสียงรถเข็นครูดพื้น ผนังตึกเก่ามีรอยเวลา เหมือนใครใช้เล็บขูดทิ้งไว้เป็นเส้นๆ แต่กลางคืน ตลาดน้อยคนละโลก ไฟริมทางบางดวงสั่นไหว ซอยแคบเหมือนกลืนเสียง แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ไม่ไกล แต่เสียงน้ำกลับเหมือนถอนหายใจมากกว่ากระทบฝั่ง ผมชื่อก้อง ช่างซ่อมของเก่า โดยเฉพาะโลหะ ประตูเหล็ก ขาโต๊ะเหล็กดัด ล้อเกวียน งานผมไม่หรู แต่ทำเงิน และผมเชื่อในอย่างเดียว เหล็กมันไม่โกหก มันงอ มันหัก มันเป็นสนิม ทุกอย่างมีเหตุผล จนวันหนึ่ง ผมได้รับงานแปลกๆ จากคนที่ผมรู้จักทั้งย่าน เฮียจือ เจ้าของร้านอะไหล่เก่า เฮียเรียกผมไปที่ร้าน ร้านแกเต็มไปด้วยของโบราณ ลูกกุญแจสนิม ป้ายเหล็ก ค้อนหนักๆ วางซ้อนกันเหมือนศพ เฮียจือพูดโดยไม่มองหน้า "ก้อง เอ็งซ่อมเหล็กเก่งใช่ไหม" ผมตอบ "ครับเฮีย" เฮียบอก "ข้างในโรงหลอมเซ่งฮะ มีประตูเตาหลอมเก่า มันมีรอยแตก ถ้าไม่ซ่อม เดี๋ยวมันพังทั้งบาน" ผมหัวเราะ "โรงนั้นร้างไม่ใช่เหรอเฮีย จะซ่อมทำไม" เฮียจือมองผมช้าๆ สายตาแกเหมือนเหล็กเย็นๆ แล้วพูดเสียงต่ำ "เพราะมันยังทำงานอยู่" คืนนั้นฝนปรอย ผมกลับบ้านดึก ผ่านซอยเล็กๆ ที่มองเห็นหลังคาโรงหลอมเซ่งฮะ มันเป็นตึกเก่าคร่ำ หน้าต่างแตก ป้ายชื่อซีดจนอ่านแทบไม่ออก ผมเดินผ่านเฉยๆ จนได้ยิน ก๊อง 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 เสียงเหล็กกระทบเหล็ก ดังจากข้างใน เป็นจังหวะ ไม่เร็ว ไม่ช้า เหมือนคนเคาะเรียกให้หันไป ผมหยุด มองเข้าไปในความมืด ไม่มีแสงไฟ ไม่มีคน แต่เสียงยังดังอยู่ ก๊อง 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 แล้วเสียงหยุดกะทันหัน เหมือนคนเคาะรู้ว่าผมหยุดฟัง ผมเดินต่อ พยายามไม่คิด แต่หัวมันชอบแกล้งเรา ยิ่งไม่คิด ยิ่งได้ยิน คืนนั้นผมนอนไม่หลับ เสียงเคาะดังในหู เหมือนค้อนเคาะอยู่ในกะโหลก จนเกือบตี 3 เสียงดังอีกครั้ง ไม่ใช่ในหัวแล้ว มันดังมาจากนอกบ้านจริงๆ จากทิศทางโรงหลอม ผมลุกไปดูหน้าต่าง เห็นเงาตึกดำๆ แล้วได้ยินเสียงแผ่วๆ ซ้อนกับเสียงเคาะ เหมือนคนกระซิบรวมกันหลายปาก เปิด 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 เช้าวันถัดมา ผมไปหาเฮียจือ บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเคาะจากโรงหลอม เฮียไม่ตกใจเลย เหมือนรู้ล่วงหน้า เฮียยื่นกุญแจสนิมให้ ลูกใหญ่ หนัก เหมือนกุญแจโกดัง คืนนี้ เอ็งเข้าไปซ่อมประตูเตา ทำให้เสร็จ แล้วออกมาก่อนเที่ยงคืน ผมถาม ทำไมต้องก่อนเที่ยงคืน เฮียจือไม่ตอบตรงๆ แค่พูดว่า กฎของที่นั่น มันเริ่มนับหลังเที่ยงคืน ผมควรกระดิกหูหนี แต่ผมรับงาน เพราะเงินดี และเพราะความอยากรู้ ตกดึก ผมถือกล่องเครื่องมือ เดินเข้าไปในโรงหลอม ประตูเหล็กครูดดัง แกรก กลิ่นสนิมกับเขม่าดำเข้าจมูกทันที ข้างในมืด แต่มีความรู้สึกแปลก เหมือนอากาศอุ่น ทั้งที่ไม่มีไฟ ไม่มีเตา ผมเปิดไฟฉาย เห็นทางเดินที่เต็มไปด้วยเศษเหล็ก ค้อนเก่า แผ่นเหล็กบิด แล้วผมเห็นรอยมือบนผนัง รอยดำๆ เหมือนคนเอามือเปื้อนเขม่ามาป้าย รอยมือเยอะจนเหมือนคนเคยวิ่งชนผนังพร้อมกันหลายสิบคน ผมเดินไปถึงเตาหลอม ประตูเตาใหญ่ เหมือนปากสัตว์ มีรอยแตกจริง แต่รอยแตกนั้นเหมือนรอยเล็บ ยาวและลึก ไม่ใช่รอยชำรุดธรรมดา ผมเริ่มทำงาน เคาะ เชื่อม ขัด เสียงเครื่องมือของผมดังอยู่คนเดียวในโรง จนผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง ไม่ใช่เสียงผม ก๊อง ดังจากด้านหลัง ผมหยุดมือ หันไฟฉายไป เห็นค้อนวางอยู่บนโต๊ะเหล็ก ค้อนนั้นขยับเองเล็กน้อย เหมือนมีคนแตะ แล้วเสียงเคาะดังขึ้นอีก ก๊อง ก๊อง ผมถอยหลัง ใจเต้น ค้อนเริ่มเคาะโต๊ะเอง ช้าๆ เป็นจังหวะเหมือนกำลังสะกดคำ ผมพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแรงสั่น เป็นลม เป็นอะไรสักอย่าง แต่ตอนนั้นเอง เตาหลอมที่ควรดับ มีเสียง ฟู เหมือนลมหายใจร้อนๆ พ่นออกมา ไฟฉายผมกระพริบ อากาศอุ่นขึ้นชัดเจน เหมือนมีเตาเปิดอยู่จริงๆ และผมได้กลิ่น กลิ่นเหล็กร้อน กลิ่นที่ช่างอย่างผมไม่มีวันจำผิด ผมรีบเก็บเครื่องมือ ตั้งใจจะออก แต่เท้าผมสะดุดอะไรบางอย่าง ไฟฉายส่องลงไป เห็นสมุดบัญชีเก่า ปกดำ ขอบไหม้เหมือนโดนไฟ มีตัวหนังสือจีนซีดๆ บนปก ผมหยิบขึ้นมา หน้ากระดาษติดกันเพราะความชื้น พอแงะออก ผมเห็นรายชื่อ เป็นไทยปนจีน เรียงเป็นแถว เหมือนทะเบียนคนงาน ข้างชื่อแต่ละคนมีเครื่องหมาย บางชื่อมีวงกลมแดง บางชื่อมีรอยขีด และบางชื่อถูกขูดจนเละ เหมือนคนไม่อยากให้เห็น ผมอ่านชื่อแรกเบาๆ เพราะไม่รู้ทำไมถึงอ่าน ชุน ทันทีที่ผมอ่าน ค้อนบนโต๊ะเคาะ ก๊อง
ผมคิดเร็ว ถ้าอยากออกต้องอ่านครบ แต่ครบอะไร ครบหน้าหรือครบรายชื่อ ผมลองอ่านเพิ่มอีกสามชื่อแบบรีบๆ ทุกชื่อที่อ่าน ค้อนจะเคาะตอบ และทุกครั้งที่ค้อนเคาะ ไฟในเตาหลอมจะอุ่นขึ้น เหมือนมีใครใส่ฟืนเพิ่ม พอผมอ่านไปได้ 10 ชื่อ มีเสียงฝีเท้าดังจากทางเดินมืดๆ แฉะ แฉะ เหมือนคนเดินบนพื้นเปียก ทั้งที่พื้นเป็นฝุ่น ผมส่องไฟฉายไป เห็นแค่เงาขาหลายคู่ ยืนเรียงอยู่หลังเสา นิ่ง ไม่ขยับ ผมกลั้นหายใจ ถามเสียงสั่น ใคร ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีคำตอบ แต่เงาพวกนั้นขยับพร้อมกันนิดเดียว เหมือนโน้มตัวมาฟังชื่อที่ผมอ่าน ผมเหลือบมองเตาหลอม เหมือนเห็นแสงแดงจางๆ ข้างใน ทั้งที่ไม่มีไฟจริง แล้วเสียงกระซิบชัดขึ้น ชัดจนเหมือนอยู่ข้างหู ขาดอีกสอง ผมมึน ขาดอะไร สองอะไร สองชื่อ สองหน้า ผมพลิกหน้าสุดท้ายของสมุด หน้าเกือบท้ายมีรายชื่อที่ถูกขีดทับหนักมาก เหมือนพยายามลบ แต่ลบไม่ออก แล้วผมเห็นวงกลมแดงใหม่สุด หมึกยังดูสดกว่าหน้าอื่น ในวงกลมนั้นเขียนชื่อสั้นๆ ก้อง ผมแข็งทื่อ เพราะสมุดนี้เก่ามาก แต่ชื่อผมมันอยู่ในนั้น ผมพูดไม่ออก ไฟฉายในมือสั่น แล้วเสียงเคาะดังขึ้นเอง ไม่ต้องให้ผมอ่าน ก๊อง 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 เหมือนคนกำลังเรียก เรียกชื่อผมด้วยภาษาเหล็ก จู่ๆ ประตูด้านข้างเปิด เอี๊ยด แสงไฟจากตะเกียงส่องเข้ามา เฮียจือเดินเข้ามาแบบสบายๆ เหมือนมาเดินตรวจโกดัง ผมตะโกน เฮีย เฮียทำอะไร ทำไมชื่อผมอยู่ในสมุด เฮียมองผม ไม่ตกใจ ไม่แปลกใจ เหมือนมาถึงตอนที่ต้องเกิด เฮียพูดนิ่งๆ เอ็งได้ยินเสียงเคาะใช่ไหม ผมพยักหน้าแรง ได้ยิน แล้วนี่มันอะไร เฮียจือถอนหายใจ แล้วเดินไปแตะประตูเตาหลอม แตะเหมือนลูบหัวสัตว์เชื่องๆ โรงหลอมนี้ไม่ได้ร้าง มันแค่ไม่มีคนทำงานให้มัน ผมสั่น หมายความว่าไง เฮียหันมา ตาแกเหมือนคนแก่ที่แบกบาปนาน แล้วแกพูดคำที่ทำให้ผมอยากอาเจียน เมื่อก่อนมันเคยไหม้ คนงานติดอยู่ข้างใน ประตูปิด ไฟลุก เสียงเคาะดังทั้งคืน ไม่มีใครเปิด หลังคืนนั้น เสียงเคาะไม่เคยหาย มันเคาะเรียกชื่อ คนถือกุญแจ เรียกให้ชดใช้ ผมถามทั้งที่ไม่อยากรู้ แล้วทำไมมันเป็นชื่อผม เฮียจือมองผมตรงๆ แล้วพูดช้าๆ เพราะข้าหนีมาได้หลายสิบปี แต่บาปมันไม่หาย มันต้องมีคนรับคิวแทน คนที่มือจับเหล็กเป็น คนที่สื่อสารกับเสียงเคาะได้ ผมถอยหลัง เฮียจะให้ผมแทนเฮียเหรอ เฮียจือพยักหน้าช้าๆ น้ำตาแกไหล แต่ไม่ช่วยอะไรแล้ว เอ็งไม่ใช่คนแรก ก้อง ข้าเคยส่งช่างมาแล้ว ทุกคนหายไป เหลือแต่ชื่อในสมุด ผมหัวเราะทั้งสั่น เฮีย มันฆ่าคน เฮียจือตะโกนกลับ ข้าไม่ได้ฆ่า มันเอาไปเอง มันเอาไปทุกครั้งที่ชื่อถูกอ่านครบ แล้วเฮียจือยื่นกุญแจอีกดอกให้ผม ดอกเล็กกว่า แต่เงาวับเหมือนใหม่ กุญแจดอกนี้เปิดทางออกได้ แต่ต้องแลก ผมตะโกน แลกอะไร เฮียจือหลับตา พูดเสียงเบา เหมือนคำสารภาพสุดท้าย ต้องมีคนเข้าไปแทน ต้องมีคนเคาะต่อ ให้โรงหลอมไม่เงียบ ผมไม่ยอม ผมวิ่งไปที่ประตู ลองกุญแจทุกดอก บางดอกหักในแม่กุญแจ เหมือนมีใครกัดเหล็กจากข้างใน เฮียจือยืนมองเฉยๆ เหมือนรู้ผลลัพธ์ แล้วเสียงเคาะเริ่มดังเป็นจังหวะเร็วขึ้น ก๊อง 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 เหมือนหัวใจเต้น ผมเปิดสมุดดูอีกครั้ง ชื่อผมถูกวงกลมแดง และใต้ชื่อผมมีตัวหนังสือเล็กๆ ที่ผมเพิ่งเห็น เหมือนหมึกโผล่ขึ้นใหม่ คนเคาะคนต่อไป ผมไม่เชื่อ ผมโยนสมุดทิ้ง แต่สมุดไม่ตกพื้น มันค้างกลางอากาศวูบหนึ่ง แล้วร่วงลง เหมือนมีมือรับแล้วปล่อย ผมหันไปที่เตาหลอม แสงแดงข้างในชัดขึ้น ผมเห็นเงาคนยืนเรียงหน้าปากเตา หน้าไหม้ดำ ตาดำโบ๋ ปากไม่มี แต่ทุกคนมีมือ มือที่ยื่นออกมา เหมือนจะขออะไร เสียงกระซิบรวมกันดังขึ้น คราวนี้ชัดที่สุด เคาะ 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 แล้วค้อนบนโต๊ะลอยขึ้นเอง ลอยมาหาผม ช้าๆ เหมือนมีเชือกมองไม่เห็นดึง ผมถอยหนี แต่หลังผมชนอะไรแข็งๆ เป็นกำแพง ทั้งที่เมื่อกี้ยังเป็นทางเดิน ผมหันซ้ายขวา โรงงานเหมือนเปลี่ยนผัง ทางที่เข้ามาหายไป ซอยแคบข้างนอกหายไป เหลือแต่เตาหลอมตรงหน้า เหมือนโลกบีบให้ผมเหลือทางเดียว เฮียจือพูดเสียงสั่น ข้าขอโทษ ก้อง ข้าจะได้พักสักที ผมตะโกน เฮียอย่าทิ้งผม เฮียจือถอยหลัง เดินออกทางประตูด้านข้าง ประตูปิดปัง เสียงกุญแจหมุน ผมได้ยินเสียงเฮียร้องไห้จากข้างนอก แล้วเสียงเงียบ ผมอยู่คนเดียว
ผมไม่รู้ว่าหายไปนานแค่ไหน แต่เมื่อผมรู้สึกตัว ผมยืนอยู่ในโรงหลอม หน้าเตา มือจับค้อน เหมือนผมยืนตรงนี้มานานแล้ว ข้างนอกเป็นเช้า แสงแดดลอดช่องหน้าต่างแตก ทุกอย่างดูปกติ เหมือนเมื่อวานเป็นฝัน ผมวิ่งออกไป ประตูเปิดง่าย ไม่มีใครล็อก เหมือนไม่เคยมีใครขังผม ผมไปที่ร้านเฮียจือ ร้านปิด มีป้ายแขวนไว้ เขียนสั้นๆ ด้วยชอล์ก ขายกิจการ ผมถามคนแถวนั้น เขาบอกว่าเฮียจือหายไปเมื่อคืน ไม่มีใครเห็น เหมือนระเหย ผมกลับมาที่โรงหลอม คิดจะเผามันทิ้ง แจ้งตำรวจ ทำอะไรก็ได้ แต่พอผมยืนหน้าประตู ผมเห็นสิ่งหนึ่งติดอยู่บนเหล็กประตู เป็นรอยฝ่ามือดำๆ รอยใหม่ ใหญ่พอดีกับมือผม และใต้รอยมือนั้น มีตัวหนังสือเหมือนเขียนด้วยเขม่าดำ ก้อง ทับ คนถือกุญแจ
ผมถอยหลัง หัวหมุน แล้วเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากข้างในโรงหลอม แต่มาจากมือผมเอง ค้อนในมือผมกระทบเหล็กประตู ก๊อง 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 ผมหยุดไม่ได้ แขนยกเอง เคาะเอง เป็นจังหวะเดิม เหมือนหัวใจอีกดวงกำลังเต้นผ่านค้อน ผู้คนเดินผ่าน ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครหันมามอง เหมือนเสียงนั้นมีไว้ให้คนในคิวเท่านั้น ผมร้องไห้ พยายามกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงผมไม่ดังออกไป มันดังอยู่แค่ในหัว แล้วผมเข้าใจหักมุมที่สุดของเรื่องนี้ คนที่เคาะเหล็กจากโรงงานร้างมาตลอด ไม่ใช่ผีคนอื่น มันคือผม ในวันที่ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงหลอม ส่วนหนึ่งของรายชื่อ ส่วนหนึ่งของคิวที่ไม่มีวันหมด และผมจะเคาะต่อไป จนกว่าจะมีใครสักคนเดินตามเสียงเหมือนที่ผมเคยทำ บางความผิด ถ้าเราปิดประตูไว้เงียบๆ มันไม่ได้หายไป มันแค่รอคนรุ่นถัดไปมาชดใช้แทน ความโลภ ความประมาท และการปิดบังทำให้คนตายได้ครั้งหนึ่ง แต่ทำให้เสียงเคาะอยู่ได้ตลอดไป ถ้าคุณได้ยินเสียงเรียกจากที่ที่ไม่ควรมีคน อย่าตามไปเพราะอยากรู้ เพราะบางที ความอยากรู้ของคุณ คือกุญแจที่เปิดประตูให้คุณเข้าไปอยู่ในคิวเดียวกับผม บันทึกเก่า ปิดสมุดเล่มนี้ไว้เท่านี้ แล้วพบกันใหม่ ถ้าคุณยังกล้าฟัง